พี่ๆช่างที่เห็นหน้าสวยๆของแนนแบบนี้เดาออกเลยใช่ไหมคะว่าแนนจะต้องมีโปรโมชั่นดีๆปังๆมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้แนนก็พามาเปิดโกดังให้ดูกันเลยค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษที่นำมาฝากพี่ๆช่างค่ะสำหรับพี่ๆช่างที่ใช้งานปั๊มลมอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะเจอปัญหาหัวปั๊มชำรุดเสียหายแต่ตัวถังเนี่ยยังแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีอยู่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อปั๊มตัวใหม่ให้สิ้นเปลืองเงินเลยนะคะเพราะวันนี้แนนมีโปรโมชั่นราคาหัวปั๊มแบบราคาพิเศษมาฝากพี่ๆค่ะกับรุ่นนี้เลยค่ะหัวปั๊มรุ่น TA แปดสิบ ห้าแรงม้าลูกสูบแปดสิบมิลสามสูบทำงานด้วยระบบวาล์วที่มีทั้ง ไอ ดี และ ไอ เสียนะคะแรงดันลมที่ทำได้สูงสุดมากถึงสิบสี่บาร์หรือว่าสองร้อยปอนด์เลยค่ะเชื่อได้ว่าต้องทายราคากันไม่ถูกเลยใช่ไหมคะเพราะว่าจะบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยถูกมากๆราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเราไม่ขายค่ะเพราะโปรโมชั่นวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆช่างท่านไหนที่กำลังมองหาหัวปั๊มลมที่คุณภาพดีแข็งแรงทนทานแบบนี้นะคะหรือว่าอยากได้ข้อมูลในหัวปั๊มลมรุ่นอื่นๆก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะและสำหรับโปรโมชั่นราคาพิเศษแล้วเนี่ยเรายังมีแถมให้กับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอีกด้วยค่ะอย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าค่ะ